ประเทศไทยก้าวไกลยังมั่นคงได้นักการเมืองซื่อตรงอยู่ที่ปลายปากกา ประชาชนต้องไปเข้าคูหาเลือกคนดีเข้าสภาเพื่อพัฒนาชาติไทย
กลุ่มนครสวรรค์บ้านเราเดินหน้าหาเสียงตลาดนัดตากฟ้า พร้อมฝ่าแดดลุยหาเสียงทุกร้านค้าตลาดตากฟ้า เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เบอร์สาม พร้อมด้วยนายเฉลิมชัยสวรรคณากร ผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เบอร์สาม เขตอำเภอตากฟ้า และกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา ผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ หลายอำเภอ ร่วมแรงร่วมใจออกเดินหาเสียงที่ตลาดนัดอำเภอตากฟ้า ซึ่งเป็นตลาดนัดขนาดใหญ่ มีพ่อค้า แม่ค้า นำสินค้ามาจำหน่ายมากมาย มีชาวบ้านมาเลือกหาซื้อข้าวของจำนวนมาก หลังจากเดินตลาดนัดตากฟ้าทั่วตลาด พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เบอร์สาม พร้อมด้วยนายเฉลิมชัยสวรรคณากร ผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เบอร์สาม เขตอำเภอตากฟ้า ได้นำทีมงานผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ กลุ่มนครสวรรค์บ้านเราได้ร่วมกันเดินรอบตลาด ทุกร้านค้าของตลาดตากฟ้า ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ แต่ทีมงานนครสวรรค์บ้านเราไม่ย่อท้อ เดินขอคะแนนเสียงจากพ่อค้าแม่ค้า ประชาชนชาวตลาดตากฟ้า บรรยากาศการหาเสียงมีชาวบ้านหลายรายบอกว่า รู้จักนายเฉลิมชัยผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอยู่แล้ว เลือกแน่นอน แต่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เคยได้ยินชื่อ แต่ยังไม่เคยเจอตัวจริง ขอดูตัวจริงหน่อย พอได้เห็นหน้าก็บอกว่า นึกว่าใครที่ไหน ท่านเป็นคนดังนี่นี่เอง ดูใจดี เป็นกันเอง มาเดินทักทายกันแบบนี้ต้องเลือกแน่นอน ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีทุกร้าน ทุกบ้านที่แวะไปต่างให้กำลังใจ พร้อมขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ไม่ลืมวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม จะไปเลือกเบอร์สามทั้งสองเบอร์
ขอเชิญพี่น้องทุกคน ประชาชนชาวนครสวรรค์ เลือกนายกอบจทำงาน เลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ขอทำทุกสิ่งเพื่อพัฒนาบ้านเรา ขอโอกาสพี่น้องสักครั้งจะรวมพลังสร้างสรรค์ท้องถิ่น ขอทำงานตอบแทนแผ่นดิน นครสวรรค์สร้างสรรค์ให้ก้าวไกล นายตำรวจใจซื่อมือสะอาดขอโอกาสและขอแรงใจ รวมพลังกับคนรุ่นใหม่โดยนายตำรวจนักพัฒนาจะขออาสารับใช้ประชาชน ขอเชิญพี่น้องทุกคน ประชาชนชาวนครสวรรค์ เลือกนายกอบจทำงาน เลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ขอทำทุกสิ่งเพื่อพัฒนาบ้านเรา